สวัสดีครับ วันนี้ครัวปึงปังมีเมนูอาหารว่างมาฝากกับ เอฟ ซี ทุกๆคนครับสำหรับเมนูวันนี้ก็คือข้าวตังหน้าสุกี้ยากี้ครับ ส่วนผสมของผมก็มีง่ายๆครับ กระเทียม ต้นหอม ขึ้นช่าย ผักกาดขาว กะทิ วันนี้ผมก็จะใช้เนื้อไก่บด วันนี้ผมก็จะเอาผสมด้วยกุ้งบดด้วยครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้สำหรับวันนี้ผมใช้น้ำจิ้มสุกี้ยากี้ครับ สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์ครับสำหรับวันนี้สูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิม ถ้า เอฟ ซี ชอบรสจัดจ้านหรือรสเผ็ดจัด ผมก็มีสูตรพริกกะเหรี่ยงครับผม แต่สำหรับวันนี้ผมใช้สูตรกวางตุ้งดีกว่าครับ ก่อนเดินเราก็จะทำหน้าไส้ข้าวตังก่อนครับ ผมตั้งกระทะให้ร้อน ผมก็จะใส่น้ำมันลงไปผัดครับอันนี้คือกระเทียมสับครับ กระทะร้อนแล้วเราใส่กระเทียมสับเลยครับ กระเทียมเริ่มร้อน ผมก็จะใส่ไก่บดลงไปครับผม ใส่ไก่บดลงไปผัดครับ อันนี้ผมเนื้อไก่มันแพง ผมก็เลยผสมกุ้งบดลงไปดีกว่าครับ เพื่อการประหยัด ใช่หรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้ผมก็ผัดไก่ให้สุกหลังจากไก่เริ่มสุกแล้ว ผมก็จะใส่น้ำจิ้มสุกี้ยากี้ลงไปครับ อันนี้คืออย่าให้มันสุกมากนะ เพราะว่าถ้ามันสุกมากเนี่ย เนื้อไก่กับเนื้อกุ้งเนี่ย จะจะดูดความรสชาติความอร่อยของน้ำจิ้มมันได้น้อย ถ้าเกิดว่าดิบๆมันจะดูดได้เยอะกว่าครับ อืมอันนี้เป็นเมนูง่ายๆ เราสามารถทำเตรียมไว้เยอะๆ แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นหรือเวลามีงานหรือจะเลี้ยงเพื่อนฝูงเราก็ตักมาใช้ได้เลย คือเรามาอุ่นหรือมาอุ่นในไมโครเวฟก็ได้ มาอุ่นในกระทะก็ดีนะ
หอมมากเลยค่ะ
อืม อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วครับ น้ำจิ้มนี้ปกติแล้วถ้าเกิดไม่ใช้สูตรนี้นะ มันต้องผัดสามเกลออะไรแล้วมันจะยุ่ง ต้องไปโขลกกระเทียม โขลกพริกไทย แล้วก็รากผักชี แต่วันนี้ไม่ต้องสูตรนี้อร่อยคำไหนคำนั้นครับ อันนี้ไก่กับกุ้งสุกแล้ว ผมก็จะใส่กะทิลงไปครับ เพื่อเพิ่มความหอมครับอืมแล้วก็เดือดเดือดอีกครั้งหนึ่งผมก็จะใส่ต้นหอมซอยครับ ขึ้นช่ายครับ แล้วก็ผักกาดขาวครับ อันนี้เรียบร้อยผมก็จะปิดไฟ ผมคนเข้ากันเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะตักขึ้นมาก่อนครับ เดี๋ยวต่อจากนั้นผมก็จะเอาข้าวตังมาทอดเลยครับกระทะน้ำมันก็ร้อนแล้วเดี๋ยวผมก็จะเริ่มทอดข้าวตังก่อนเลยครับ อันนี้ข้าวตังนี่ก็หาซื้อตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปมีหมดเลยครับ อันนี้ก็ทำสำเร็จหรือจะจะทำเองก็ได้เอาข้าวที่เรากินข้าวที่เหลือเนี่ยก้นหม้อเนี่ยมาตากแห้ง แต่อันนี้ผมซื้อสำเร็จมันง่ายดีครับผมหรือบางทีถ้าเราสามารถทอดเตรียมไว้ก็ได้แต่ว่าเราปิดฝาชนะมิดชิดใส่ขวดโหลใส่ถุงพลาสติกปิดไว้อย่าให้โดนอากาศแล้วมันจะไม่เหม็นหืนและจะเก็บไว้ได้นาน อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะ ตักเสิร์ฟเลยครับ ตามโรงแรมหรือภัตตาคารร้านค้าเนี่ยสามารถทำเป็นเอ่ออาหารค็อกเทลก็ได้นะครับ ผมจะตกแต่งด้วยต้นหอมครับ เป็นไงง่ายไหมครับสำหรับเมนูข้าวตังหน้าสุกี้ยากี้ครับผมคลิปหน้าครัวปึงปังจะมีเมนูอะไรมาฝากอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดกับคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ ลาก่อนนะครับบ๊ายบาย